พี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อะที่ได้มาเจอดีบูน
อืม อ๋อค่ะ
มันเป็นบุญจริงๆซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
พี่อะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนหนึ่งอะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะ
แต่เผอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อได้ด้วยความโชค สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็อยู่กับลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆในโลกออนไลน์ตอนนี้แล้วก็คุณภาพนะคะลูกค้าประทับใจสั่งทานต่อเนื่องแล้วก็มีการบอกต่ออย่างแพร่หลายนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะมีความประทับใจกับสินค้าตัวนี้มากๆแล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะก่อนทานนะคะพี่พิมวันมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดหน้าขาล้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ปกติอะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือฮึหมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่าหลังมาแล้วหนึ่งครั้ง
อืมค่ะผ่ามาแล้วจ้ะ หนึ่งครั้งค่ะ
แล้วก็ผ่าสะโพกมาครั้งหนึ่งแล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อน
เจอดีบูนก่อนเห็นบอกว่าพี่พิมวันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะพี่จะเดินระยะใกล้ๆเพราะว่า
อืม
มันเดินไม่ได้พอเดินแล้วว่าขามันจะอ่อนแรงมันจะพับ
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อือฮะ
เออปกติผมว่าเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูนคืออะไร
อือฮึอือฮึ อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจาก ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะบูดีบูนกล่องหนึ่งเนี่ยมันมี5ซองทานได้ 5วันใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ประมาณวันที่7
ค่ะ
ก็คือ1สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเท้าขึ้น
อือฮึอืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะค่ะ
แต่เผอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อเรียกด้วยความโชคดีนะก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะแต่มาเจอ่ดีบูนทานไป1 อาทิตย์7 ซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่เดินได้คล่องขึ้น
ใช่ แล้ว ตอนนี้พี่ก็เริ่มออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วหลังจากที่เราได้เปิดใจลองทานนะคะพี่พิมวันประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ค่ะ มันเหมือนอะไรอ่ะพี่บอกไม่ถูกเหมือน อะไรแต่ว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้
อืม ค่ะ
เปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อื
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่3
ค่ะ
เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
อืม ที่จะมานี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าพี่พิมพวันเนี่ยเป็นคนโทรหาบุ๊กว่าอยากรีวิวสินค้าดีๆให้เนาะแล้วบอกว่าสินค้าดีๆแฟนพี่พิมพวันบอกว่าคุณต้องรีวิวให้เขารู้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่บอกว่าเผื่อคนอื่นเนี่ยคือเป็นเหมือนเราอ่ะเขาจะได้หาย
จ้ะ อืม
ไว้ว่าเวลาเป็นน่ะมันทรมาน
อือฮึ
ครอบครัวพี่ทุกคนพอใจแล้วก็ดีใจที่หายเหมือนเราได้ชีวิตใหม่
ค่ะ นี่นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะพี่บอกว่าเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่นั่นคือหมายความว่าดีบูนตอบโจทย์ในเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่ฟังคลิปนี้ก็ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่พี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบูล
อืม อ๋อค่ะ
มันเป็นบุญจริงๆแต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนอะต้องลองดูจริงๆมันดีจริงๆ
อืม อืมมันดีจริงๆค่ะ
แล้วมันคุ้มคุ้มจริงๆค่ะกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
อืม โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากพี่พิมพวันนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยตัดสินใจซื้อเลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ